เมล็ดกาแฟ
โรบัสต้า
การคัดสรร
พนักงาน
ยูนิฟอร์ม
คน
สัตว์
มาอีกแล้วคำเดิม
ลามะ
ทิเบต
ภูเขา
รำเนาไพร
ท้องฟ้า
นก
นภา
ภาษาไทย
นภา
ภาษาไทยตายคนแรกเลย
นภากับภาษาไทย
พี่คนแรกเลยเหรอคะรอบเนี้ย
ใช่ค่ะฉันตายก่อนเธอค่ะ
อ๋อ my god
อุ้ยเรื่องผู้แพ้ไม่มีสิทธิ์พูดอะไรเลยหรือเปล่า นั่งเงียบๆไปเลยนะมาไม่รู้หนวด
พวกมึงสองคนมีปัญหากับกูตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว